สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง การใช้ประโยชน์และการปรับปรุงคุณภาพของดิน ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อพอลลี่ จะมาพาเพื่อนๆและน้องๆทุกคน เข้าเรียนรู้ในบทเรียนต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การใช้ประโยชน์จากดิน สอง การปรับปรุงคุณภาพของดิน ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อ หนึ่ง การปรับปรุงคุณภาพของดินเปรี้ยว สอง การปรับปรุงคุณภาพของดินเค็ม สาม การปรับปรุงคุณภาพของดินขาดความสมบูรณ์ และ สี่ การปรับปรุงคุณภาพของดินฝาดค่ะ
การใช้ประโยชน์จากดิน การทำเกษตรกรรมได้แก่ ทำการปลูกพืช ทำนา ทำไร่ เลี้ยงสัตว์ ปลูกสร้างที่อยู่อาศัย เหมืองแร่ เครื่องปั้นดินเผา ดินในแต่ละภูมิภาคในประเทศไทย มีลักษณะทั่วไปแตกต่างกัน เช่น ดินในภาคกลาง เป็นลักษณะราบลุ่ม เหมาะแก่การปลูกข้าว ดินในเขตที่ราบสูงโคราช มักเป็นดินทรายที่เกิดจากการผุพังของหินทรายและหินแป้ง น้องๆทราบหรือไม่คะว่า ดินในแต่ละท้องถิ่นของเรามีการใช้ประโยชน์และมีปัญหาอย่างไรบ้าง การใช้ประโยชน์จากดิน การดำรงชีวิตของมนุษย์ต้องอาศัยปัจจัยสี่ ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ล้วนได้มาจากดินทั้งสิ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม โดยมนุษย์ได้ใช้ประโยชน์จากดินในแต่ละท้องที่แตกต่างกัน เช่น ข้อแรก ใช้ในการทำเกษตรกรรม ได้แก่ ทำการปลูกพืช ทำนา ทำไร่ สอง ใช้เลี้ยงสัตว์และปลูกพืชที่ใช้เป็นอาหารให้สัตว์เหล่านั้น สาม ใช้ปลูกสร้างที่อยู่อาศัย บ้านเรือน โรงงานอุตสาหกรรม โรงแรม สร้างเขื่อน ทำเหมืองแร่ สร้างถนน สี่ ใช้ทำพื้นที่ป่าไม้ และทำให้เป็นแหล่งกำเนิดของปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต นอกจากนั้น ป่าไม้ยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ห้า ใช้เป็นแหล่งอุตสาหกรรม เช่น เหมืองแร่ เครื่องปั้นดินเผา และสุดท้ายข้อที่หก เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ จากทิวทัศน์ที่สวยงามที่เกิดดิน เช่น ภูเขาหรือหุบเขา
น้องๆ คะ ทราบหรือไม่คะว่า เมื่อเราใช้ประโยชน์จากดินแล้ว จะมีปัญหาที่เกิดกับดินทั้งจากธรรมชาติและมนุษย์หลายลักษณะด้วยกัน ก่อนอื่น เราเองต้องทราบก่อนว่า จากค่าความเป็นกรดเบสของดิน เราแบ่งดินได้ออกเป็น ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินขาดความอุดมสมบูรณ์และดินฝาด ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช การแก้ปัญหาดังกล่าวของดิน จึงต้องใช้วิธีที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ค่ะ น้องๆ คะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปรับปรุงคุณภาพของดินเปรี้ยวกันค่ะ น้องๆ ทราบหรือไม่คะว่าดินเปรี้ยวหมายถึงอะไร ดินเปรี้ยวหมายถึง ดินที่มีสภาพเป็นกรด มีค่า พี เอช ต่ำกว่า เจ็ด ดินกรดจะพบอยู่ทั่วไปในทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะที่ราบลุ่มภาคกลางตอนใต้ บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงใต้ และชายฝั่งทะเลตะวันออกของภาคใต้ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีฝนตกชุกและพบในดินที่ใช้ในการเพาะปลูกพืช หรือดินที่ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาเป็นเวลานาน น้องๆ คะ การแก้ไขความเป็นกรดของดิน เราสามารถเลือกใช้ได้ถึง สาม วิธีด้วยกัน ขึ้นอยู่กับสภาพของดินและความเหมาะสม อันดับแรกค่ะ การใช้น้ำชะล้างความเป็นกรด เป็นการใช้น้ำชะล้างดิน เพื่อล้างกรดทำให้ค่า พี เอช เพิ่มขึ้น โดยการปล่อยน้ำให้ท่วมขังแปลงแล้วระบายออกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง และทิ้งช่วงระยะการระบายน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อครั้ง วิธีการนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่จะต้องมีน้ำปริมาณมากพอที่จะใช้ชะล้างดินได้นะคะ ต่อมาวิธีที่สอง คือการใช้ปูนผสมคลุกเคล้ากับหน้าดิน ทำได้โดยการใช้ปูนฝุ่นจากภาคใต้ หรือปูนขาวซีเมนต์ ปูนมาจากภาคกลาง หว่านให้ทั่ว แล้วไถแปรหรือพลิกกลบดินสำหรับปริมาณของปูนที่ใช้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการเป็นกรดของดินค่ะ สุดท้ายวิธีที่สาม การใช้ปูนควบคู่กับการใช้น้ำชะล้าง และควบคุมระดับน้ำใต้ดิน วิธีนี้เป็นวิธีที่สมบูรณ์ที่สุด และใช้ได้ผลมากในพื้นที่ที่มีสภาพเป็นดินกรดจัดรุนแรง และถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างว่างเปล่ามาเป็นเวลานาน น้องๆ คะ ต่อไปพี่พอลลี่จะพาน้องๆ มาเรียนรู้กับการปรับปรุงคุณภาพของดินเค็ม ดินเค็มหมายถึง ดินที่มีเกลือที่ละลายน้ำได้ ละลายอยู่ในปริมาณที่สูงจนมีผลเสียต่อการเจริญเติบโตของพืช เนื่องจากทำให้พืชขาดน้ำและทำให้เกิดความไม่สมดุลของธาตุอาหารพืช น้องๆ คะ ต่อไปเป็นเรื่องของลักษณะการเกิดดินเค็ม ทราบหรือไม่คะว่า ดินเค็มในประเทศไทยแบ่งได้เป็นถึงสองประเภทใหญ่ๆ คือ ดินเค็มบกและดินเค็มชายทะเล อันดับแรกดินเค็มบก ดินเค็มบกเป็นดินเค็มทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีแหล่งเกลือมาจากหินเกลือใต้ดิน น้ำใต้ดินเค็มหรือหินทราย หินดินดานที่อมเกลืออยู่ ดินจะมีความเค็มไม่สม่ำเสมอในพื้นที่เดียวกัน และความเค็มจะแตกต่างกันตามชั้นหรือความลึกของดิน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล ดินจะมีลักษณะเป็นขลุยเกลือ ขึ้นตามผิวดิน และส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ อันดับที่สอง ดินเค็มชายฝั่งทะเล เกิดจากการได้รับอิทธิพลจากการขึ้นลงของน้ำทะเล การแก้ไขปรับปรุงคุณภาพดินเค็ม อันดับแรก การชะล้างเกลือที่เป็นต้นเหตุทำให้ดินเค็มออกไปจากดิน โดยการทดน้ำจืดเข้าไปละลายเกลือ แล้วระบายน้ำที่มีเกลือละลายปนอยู่ออก จากพื้นที่นั้น ทำซ้ำหลายๆ ครั้ง จนปริมาณเกลือในดินอยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อพืช อันดับที่สอง ใส่แคลเซียมซัลเฟตหรือกำมะถันผง เพื่อปรับสภาพดินให้กลายเป็นเกลือโซเดียมซัลเฟต ที่น้ำชะล้างออกได้ง่าย สาม การปลูกพืชที่สามารถทนทานต่อความเค็มของดินได้ เช่น ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ตาล มะพร้าว และฝ้ายเป็นต้นค่ะ น้องๆ คะ ต่อไปพี่พอลลี่จะพาน้องๆ มาเรียนรู้เรื่อง ดินขาดความสมบูรณ์ น้องๆ ทราบหรือไม่คะว่า หากดินขาดความสมบูรณ์แล้ว จะเกิดผลกระทบอะไรต่อพวกเราบ้าง ดินขาดความสมบูรณ์หมายถึง ดินที่มีปริมาณธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชต่ำ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืช สาเหตุสำคัญที่ทำให้ดินขาดความสมบูรณ์ก็คือ อันดับแรก การปลูกพืชแบบซ้ำซาก เป็นการปลูกพืชชนิดเดียวกันลงไปในดินซ้ำๆซากๆ ติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่มีการบำรุงรักษาดิน หรือการบำรุงรักษาดินนั้นไม่เป็นไปตามหลักวิชาการ ทำให้แร่ธาตุบางชนิดร่อยหรอ และหมดไปในที่สุด อันดับที่สอง การเพาะปลูกและการเตรียมดินอย่างไม่ถูกวิธี การเตรียมดินทำการเพาะปลูก ถ้าทำไม่ถูกวิธีจะก่อให้เกิดความเสียหายกับดินได้มาก เช่น การเผาตอข้าวจะทำให้ฮิวมัสในดินเสื่อมสลาย หรือการปลูกพืชบางชนิดที่จะทำให้ดินเสื่อมเร็วขึ้น อันดับที่สาม การพังทลายของดิน โดยตัวการที่ทำให้เกิดการชะล้างพังทลายได้แก่ น้ำและลม การพังทลายของดินจะทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลง เนื่องจากดินชั้นบนประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เมื่อดินถูกชะล้างและเคลื่อนย้ายไป จะทำให้การปลูกพืชในบริเวณนั้นไม่ได้ผล และตะกอนดินที่ถูกพัดพาไปจะทับถมในแหล่งน้ำ ทำให้เกิดการตื้นเขินขึ้น การแก้ไขปัญหาการเกิดการพังทลายของดิน ทำได้โดยการปลูกพืชคลุมดิน การปลูกพืชหมุนเวียน การไถพรวนดิน และการทำขั้นบันไดเป็นต้นค่ะ น้องๆ คะ ทราบหรือไม่คะว่า ดินฝาดก็เป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับการปรับปรุงคุณภาพของดินเช่นกัน ดินฝาดเป็นดินที่มีสภาพเป็นเบสมาก ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นกัน และเป็นสภาพของดินที่แก้ไขปรับปรุงได้ยาก มีความซับซ้อนอย่างมาก สาเหตุที่ทำให้เกิดดินฝาด เนื่องจากมีหินปูนเป็นองค์ประกอบอยู่มาก ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช นั่นคือมีค่า พี เอช เป็นเบส การแก้ปัญหา สภาพของดินที่แก้ไขปรับปรุงได้ยาก มีความซับซ้อนมากกว่าดินที่ผิดปกติชนิดอื่นๆ แต่ก็สามารถแก้ไขได้โดยการเติมกำมะถันผงลงในดินค่ะ